เลยฮะกับช่วงตามที่เห็น as you see ปรบมือหน่อยแล้ว ในช่วงนี้นะฮะเราจะพาทุกคนไปดูรูปภาพผ่านโซเชียลของพวกเขาทั้งสองคนนะครับ ซึ่งนั่นก็คือ Instagram นั่นเองเราจะรวบรวมมาให้ได้ดูกันนะครับ เริ่มต้นจากคุณอึนยอกก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ
네.
คุณยอกครับก่อนที่จะไปดูรูปของคุณ อยากถามกันว่าคุณมีตัวเลขอะไรที่คุณชอบไหมฮะ
มาเลยใกล้ละ
1, 2, 3,
อุ้ย
อย่าเยอะอย่าเยอะ
อุ้ย
4.
สี
สี่
่
ชอบเลขสี่นะฮะทุกคนจำไว้นะฮะเขาชอบเลขสี่นะ
네. 4.
เก็บไว้ก่อนนะฮะเรื่องนี้เก็บไว้ก่อน
หวยจะออกแล้ว
เราไปดูรูปกันดีกว่านะครับ
네.
ขอดูรูปคุณอึนยอกหน่อยครับ
오, 야, 오, 멋있어. 오,
เท่จังเลยอ่ะ
야.
ปรบมือหน่อยเร็วปรบมือหน่อย เท่ไหม
เฮ้
ดูดีไหม
ดูด
น่า
ี
아,
รักไหม
มาก
น่ารักมากๆ ถ้าเห็นก็น่าจะเห็นผ่านโซเชียลของเขานะครับ ซึ่งเขาก็จะโพสท่าหลายท่ามากๆเลย คุณอึนยอกครับ เอางี้แล้วกัน
네.
เมื่อกี้คุณบอกว่าคุณชอบเลข 4 ใช่ไหมฮะ
네.
ในเมื่อคุณโพสท่าเก่งมากๆแบบนี้แล้ว วันนี้อยากให้คุณโพสท่าต่อหน้าแอนนี่ทุกๆคนที่อยู่ที่นี่สัก 4 ท่า เหมือนที่คุณชอบ พอจะได้ไหมฮะคุณอึนยอก
아, 네 가지.
สี่อย่าง ครับ
좋습니다.
ดีครับ ครับท่าแรกนะฮะ one two three four ได้ไหม โอเคไหม
오 케이.
โอเคก็ส่งเสียงมาหน่อยสิฮะ
ขอบคุณครับ
ไม่ใช่แค่โพสท่าเก่งอย่างเดียว ที่สำคัญคือทุกคนรู้กันดีว่าคุณชอบเต้น คุณเป็น
네.
master แห่งการเต้นด้วย
เฮ้ยเต้นไม่ได
오,
ใช่ไหมฮะ
้
แล้วคุณก็โพสต์คลิปที่คุณได้เต้นไปด้วย ขอดูหน่อยได้ไหมฮะ
오,
ขอดูคลิปหน่อยครับ
네. 어허. 와우. 오,
ปรบมือเลยสิฮะ สุดยอดแห่งการเต้น สุดยอดฮะ
สุดยอด
สุดยอด ปรมาจารย์แห่งการเต้น
ไม่ได้
เต้นพริ้วสุดยอดพริ้วมาก
สุดยอด
เก่งมากฮะ ได้ดูในคลิป
네.
ได้ดูในโซเชียลของคุณไปแล้ว ก็เหมือนได้ดูแบบว่าห่างไกล ในเมื่ออยู่ตรงนี้แล้ว อยากจะเห็นการเต้นของคุณแบบสดๆตรงนี้ได้ไหมฮะ
네.
อยากเห็นไหม
아,
ไม่ได้ปะ
อยากเห็นไหม ทุกคนอยากเห็นคุณยอกจะทำยังไงดีฮะเนี่ย
ไม่ได้ไม่เอา
제가 지금 이제 일어서서
เต้นครึ่งตัวได้ไหม
춤을 추기가 지금 힘든 상황이라 그럼 앉아서
แน่
상체로 최선을 다해서 춤을 한번 춰보겠습니다.
คือเนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้ผมไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาเต้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะขอแบบนั่งแต่ว่าจะเต้นครึ่งท่อนบนฮะ
ได้เขาเรียกว่าเป็นการเต้นท่าบน เต้นท่าบนนะ โอเคนะกำลังใจมากำลังใจมาหน่อยแล้ว คุณอินยอกฮะแล้วดนตรีจะเอายังไงดีฮะอยากได้ดนตรีประมาณไหน
뭐 아무 음악이나 예, 틀어주시면 네, 한번 해보도록 하겠습니다.
ดนตรีไหนก็ได้ฮะ ถ้าเปิดเดี๋ยวผมก็เต้นให้ดูแล้วกันนะครับ
อ๋อโอเค เอ๊ะเขาได้เตรียมเพลงไว้ไหมฮะ
เพลงไทยไหม
เอางี้กันเดี๋ยวนุ้ยจะทำ beatbox ให้คุณ
좋아요. 할 수 있습니다.
ดีฮะ ได้ฮะทำได้ครับ
네.
โอเคนะฮะ
오케이.
คุณเชื่อไหมว่าแฟนคลับคุณเนี่ยทำ beatbox ได้
อย่า
เดี๋ยวเราจะทำพร้อมกันทั้งฮอเลย โอเคนะ
하이 펜 3, 2, 1, go!
อ่ะยิ่งสบายเร็ว อายจังเลย
너무 침 튀기는 소리만 나는 거 아니에요?
คือได้ยินแต่เสียงน้ำลายกระเด็นนะฮะ
เอาดนตรีดีๆดีกว่าขอดนตรีหน่อยฮะ นี่ คุณเอ็นยอกครับทุกคนส่งเสียงให้หน่อยแล้ว ภาษาไทยเขาเรียกว่าพริ้ว ลองพูดสิครับพริ้ว ใช่คุณดงเฮยพูดถูกเลยพริ้ว
프리 오
พริ้วมาก
프 리 우.
<laughs>
프리오. 프리우, 프리우.
พริ้วฮะพริ้วไหม พริ้วมากเก่งมากตบมืออีกสักครั้งได้ไหมฮะ ผ่านของคุณอินยอกไปแล้วนะฮะเหลือของคุณดงเฮแล้วนะฮะคุณดงเฮฮะเราจะไปดูภาพในโซเชียลของคุณกันนะครับ
네. 캅.
ครับเชิญเลยครับ
캅.
โอเคยังเด็กอ
ปรบมือหน่อยนะปรบมือหน่อยฮะทุกคน คุณดงเฮฮะชีวิตคุณผูกพันกับรถมากๆเลย
네.
ทั้งขี่ ATV ขี่รถแดงขับรถแดง
아, 네네 네.
แม้กระทั่งถ่ายรูปยังถ่ายรูปกับรถ buggy เลยฮะ
네. 네네네네. 그렇습니다. 뭐, 차가 많네요.
ใช่ฮะรถเยอะจริงๆด้วยฮะ
ครับ
네.
ฮะคุณรู้ไหมฮะว่าดาวของเรา DEar to เนี่ยนะฮะก็มีรถเหมือนกัน
네.
คุณรู้ไหมฮะ
어? 여기 행성 우주에서는 차가 굴러다닐 수가 있나요?
ในต่างดาวที่นี่ในอวกาศแบบนี้มีรถวิ่งได้ด้วยเหรอฮะ
มีฮะคุณดงเฮฮะ
네. 혹시 전기차인가요? 아니면은 휘발유 차인가요?
เป็นรถไฟฟ้าหรือรถสันดาปฮะ
อุ๊ยเดี๋ยวรอดูนะฮะเดี๋ยวรอดูได้เลยเพราะว่าแฟนๆเห็นคุณในคลิปอย่างเงี้ยมาบ่อยแล้วอยากจะเห็นแบบบรรยากาศสดๆบ้างว่าถ้ามีรถมากลางเวทีแบบนี้คุณจะสนุกสนานกับรถขนาดไหนครับคุณดงเฮฮะ
아, 아,네. 오.
นะครับอยากเห็นไหมถ้าอยากเห็นรถมาครับมา
차가 있어요?
มีรถด้วยเหรอฮะ
와.
ใช่ฮะ
호 호.
นี่
어?
와.
นี
와.
่
아니, 리모컨으로 되는 거야?
โอ้เคลื่อนที่ด้วยรีโมทเหรอ
ใช่ฮะคุณโอเฮสามารถขึ้นได้นะฮะ
아, 타도 돼요?
นั่งได้เหรอฮะ
จริงฮะลองดูฮะถ้าหักเดี๋ยวค่อยว่ากันลองนั่งดูก่อน
망가지면 어떡 하죠?
오.
ถ้าพังทำไงอะฮะ
ถ้าพังก็คุณน่าจะมีเงินจ่ายอะฮะคิดว่าโอเคลองดูนะฮะว้าย
오. 오.
สุดยอดไปเลยคุณโอเฮจะไปไหนฮะจะไปไหนคุณ
야, 재밌겠 다.
โอ้น่าสนุกอ่ะ
ทีมงานช่วยดูแลหน่อยฮะเอาแค่บนเวทีพอนะฮะไม่ต้องลงไปข้างล่างนะฮะคุณดงเฮวู้วู้นี่คุณดงเฮถอยระวังฮะอุ้ยน่ารักเลยอ่ะ
แล้วไม่มองเลย
ว้ายคุณดงเฮ
โอ้ที่ดีอ่ะ
โอ้ยตายใจ ให้ดีเลย ตรงๆฮะถอยตรงๆได้เลยฮะ โอเค โอเค นี่ นี่ โอเค
아니, 너무 좋은데?
เฮ้ยดีจังเลยอ่ะ
รถของดาวเราดีไหมฮะ
아, 네, 보니까 전기차네요.
ดูแล้วเป็นรถไฟฟ้าฮะ
อ่า
네.
ขับนิ่มไหมฮะ นิ่มไหม
아, 너무 좋고, 일단 제가 좋아하는 디자인이긴 합니다.
นี่ดีมากฮะ แล้วก็เป็นดีไซน์ที่ผม